ไปไหนกันหมดละตา ผมสองคนเดินเข้ามา ผ่านบ้านเรือนมาก็หลายหลังแล้ว ไม่พบเห็นใครเลยสักคน ชายชราเหลียวหน้ามามองพรานแสนสลับกับมองพรานลบอยู่ชั่วครู่ ก่อนที่จะคลี่ยิ้มออกมา เผยให้เห็นฟันในปากที่หักไปหลายซี่ สองพรานลอบสะท้านหวั่นไหวอยู่ในใจ เมื่อเห็นรอยยิ้มพิกลของชายชรา แต่ก็ได้ยินเสียงที่แหบพร่าของชายชราร่างผอม กล่าวออกมาอย่างกระท่อนกระแท่นช่ำช้าว่า อ้อ ขอโทษทีเถอะนะพ่อหนุ่ม ข้ามันแก่ชราไม่น้อยแล้ว ตาก็พร่าฝ้าฟาง มองอะไรก็เห็นไม่ถนัดนัก หูก็อื้อ ได้ยินไม่ชัดเจน อย่าถือสาข้าคนแก่เลยนะพ่อหนุ่ม เมื่อชายชรากล่าวออกมา พรานลบกับพรานแสนจึงคลายใจลงได้บ้าง เพราะถ้อยคำของชายชราก็มีเหตุผลอยู่ไม่น้อย ได้ยินเสียงที่แหบพร่ากล่าวชักชวนออกมาอีกว่า พ่อหนุ่มสองคน ขึ้นมานั่งพักกันบนนี้เสียก่อนเถอะ ฝนกำลังจะตกแล้ว พลางพากันสาวเท้าก้าวขึ้นบันไดไปนั่งอยู่บนพื้นไม่ห่างจากชายชราเท่าใดนัก พ่อหนุ่มสองคนนี้เป็นใคร มาจากไหนกันล่ะ ชายชรากล่าวถามออกมา พรานลบจึงเข้าใจได้ว่า เมื่อครู่ที่ตนกล่าวแนะนำตัวออกไปนั้น ชายชราคงได้ยินไม่ชัดเจนนั่นเอง เขาจึงได้บอกกล่าวแนะนำตัวออกไปอีกครั้ง ตามที่ได้กล่าวออกไปแล้วเมื่อครู่ ชายชราที่นั่งฟังอย่างสนใจ จึงผงกศีรษะรับช้าๆ อย่างเข้าใจ พรานแสนจึงเอ่ยถามด้วยประโยคเดิมที่ตนกล่าวถามไปเมื่อครู่อีกครั้งว่า คนในหมู่บ้านหายกันไปไหนหมดละตา นอกจากตาแล้วผมยังไม่เห็นใครเลยสักคน ชายชรารับฟังที่พรานแสนถามอย่างตั้งใจ เมื่อพรานแสนกล่าวจบ แกจึงคลี่ยิ้มออกมาอีกครั้ง แล้วจึงตอบออกมาว่า อ๋อ คนในหมู่บ้านนี้นะเหลือกันอยู่เพียงไม่กี่คนแล้วล่ะพ่อหนุ่ม เมื่อ 2 เดือนก่อน ที่หมู่บ้านนี้ ชาวบ้านหลายคนเป็นไข้ป่าล้มตายกันไปเป็นจำนวนมาก บางคนก็พากันอพยพย้ายกันไปอยู่ที่อื่นกันจนหมด ตอนนี้ที่หลงเหลืออยู่ในหมู่บ้าน นับแล้วมีไม่ถึง 10 คนหรอก บ้านเรือนที่พวกเอ็งเห็นตอนเดินเข้ามานะ ไม่มีใครเขาอาศัยกันหรอก กลายเป็นบ้านร้างไปหลายหลังแล้ว พรานลบกับพรานแสนพยักหน้ารับอย่างเข้าใจ แต่พรานแสนก็ยังถามออกไปอีกอย่างสงสัยว่า แล้วตาไม่กลัวไข้ป่าเหรอ ทำไมถึงยังไม่อพยพตามชาวบ้านคนอื่นเขาไปด้วยล่ะ ชายชราหัวเราะออกมาเสียงแหบพร่าแล้วจึงตอบออกมาอย่างสะทกสะท้อนใจว่า อายุข้าก็ปูนนี้แล้ว จะอยู่ได้อีกสักกี่วัน ข้าเบื่อการเดินทาง จะเป็นจะตายก็ขอให้อยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้แหละ ไม่ย้ายไปไหนให้เสียเวลาหรอก อีกอย่างนะ ลูกชายข้ากับเมียของมันก็ไม่ยอมย้ายกันไปไหน ครอบครัวของพวกข้าจึงตกลงใจที่จะอยู่กันเสียที่หมู่บ้านนี้นี่แหละ ที่หมู่บ้านแห่งนี้มีเพียงครอบครัวของตาอยู่กันเท่านั้นเหรอครับ พรานลบถามออกมาบ้าง แต่ชายชราส่ายหน้าอย่างช่ำช้าตอบออกมาว่า ไม่หรอก ยังมีอีกสองครอบครัวที่ไม่ย้ายไปไหนเหมือนกัน ก็เลยตกลงที่จะอยู่กันที่แห่งนี้ ก็อย่างที่ข้าบอกไปนั่นแหละ ตอนนี้ที่หลงเหลือกันอยู่ในหมู่บ้านราว10 กว่าคนเท่านั้น จากนั้นจึงกล่าวต่อไปอีกว่า คนที่เหลือส่วนมากแล้ว ก็จะเป็นพรานป่าออกหาล่าสัตว์เพื่อดำรงชีวิตกันให้อยู่รอดไปวันๆ ลูกชายข้ามันก็เป็นพรานป่าเหมือนกัน มันกับพวกรวม3 คนเข้าป่าไปล่าสัตว์กันตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว อีกไม่นานก็คงจะกลับมากันกระมัง เพราะฝนใกล้จะตกหนักแล้ว ส่วนคนอื่นๆ ก็เก็บตัวอยู่กันแต่ในบ้าน ก็จะมีแต่พวกผู้หญิงและคนแก่ มีไม่กี่คนหรอกลบกับพรานแสนพยักหน้ารับอย่างเข้าใจ จากนั้นพรานลบจึงกล่าวออกไปเพื่อเป็นการขออนุญาตว่า ถ้าอย่างนั้นหากฝนตกหนักจนถึงเวลาเย็น ผมสองคนคงจะออกเดินทางกันไม่สะดวก ยังไงอะผมขอพักค้างคืนกันในหมู่บ้านนี้สักคืนได้ไหมตา ชายชราเลิกคิ้วสูง พร้อมรอยยิ้มที่คล้ายลิงโลด จนพรานแสนที่ลอบมองดูรู้สึกว่าเป็นรอยยิ้มที่ประหลาดพิกล แต่ก็ไม่ได้ทักท้วงอะไรออกมา ได้ยินเสียงของชายชราตอบกลับมาว่า ได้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 พ่อหนุ่มสองคนจะพักกันกี่วันกี่คืนก็ได้ตามสะดวกเลย มีบ้านที่ว่างไม่มีใครอยู่อาศัยหลายหลัง พากันไปเลือกอยู่กันได้เลย พรานลบกับพรานแสนกล่าวขอบคุณออกมาอย่างยินดี นั่งสนทนากันอยู่อีกเพียงไม่กี่ประโยค จึงได้ขอตัวเพื่อไปพักผ่อน ชายชราจึงชี้มือไปทางด้านท้ายของหมู่บ้าน กล่าวออกมาว่า บ้านหลังสุดท้ายทางด้านนั้นก็ดีเหมือนกันนะ เพราะอยู่ทางท้ายหมู่บ้าน มันเงียบสงบดี จะได้นอนหลับพักผ่อนกันได้อย่างสบาย สองพรานจึงได้เดินทางไปตามที่ชายชราแนะนำ ผ่านบ้านเรือนอีกสองสามหลัง จึงพบเห็นบ้านหลังที่ต้องการ พรานแสนปีนขึ้นไปบนชานเรือนที่ค่อนข้างสูง เปิดประตูที่นอกชานด้านนอก ดันบันไดไม้ลงมาพาดเอาไว้กับพื้น พรานลบจึงสาวเท้าก้าวตามกันขึ้นไป บ้านหลังไม่ใหญ่นัก เมื่อเปิดประตูออกจึงพบเห็นเป็นพื้นโล่งกว้าง มีภาชนะเครื่องครัวอยู่เพียงไม่กี่ชิ้น เต็มไปด้วยคราบฝุ่นเกาะหนา บ่งบอกได้ชัดเจนว่าการใช้งานมาเนิ่นนาน เตาที่ใช้ก่อฟืนไฟหุงหาอาหาร เต็มไปด้วยขี้เถ้าเขม่าวควัน แต่นับว่ายังสามารถใช้งานได้ เพียงแต่ต้องออกไปหาฟืนมาเพิ่มให้เพียงพอต่อการใช้งาน